สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มากินนำกันนะพี่น้อง เรียกพี่น้องที่ทำดีๆค่ะเรียกพี่น้อง
พี่น้องครับมากินน้ำคำไอดาเด้อครับ
ครับอ่ะกินเลยลูกทำดีๆอย่าดึงอย่างนั้นนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนแบบ ฮ้อนก็ทุกปีเลยปีนี้ ฮ้อนแห้งพี่น้อง เฮียหน่อยเฮียสะ คุยกับพี่น้องจะไปไหนมาเมื่อวาน ไปวัดมาไปทำบุญมาบอก
ไปวัด
พี่น้องครับบอกดังๆดังๆสิคะ
น้องครับ
พี่น้องไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ พูดอะไรอ่ะ ได้ต้องพูดอะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้ได้ไปไหนมาครับบอกพี่น้อง
เมื่อวานนี้ได้ไปอยู่ที่วัด
ไปทำบุญมาครับ
ไปทำบุญมาครับ
อะไรอ่ะ
ขนมจีนอ่ะ
ขนมจีน ที่ได้กินอยู่คืออะไรคะ กินค่ะลูก
เดี๋ยวอยากกิน แกงครับ
โอ้ยห่อนพี่น้องห่อนจนสั่น มันเป็นยังไงดอก ห่อนเกิน กินแต่น้ำพากันกินน้ำเบิดมือละจักขวดเลย แม่ได้ก็กินแนว ซ้ำๆซากๆอยู่เนี่ยพี่น้องตำบักหุ่งตำบักแตง เพราะว่าแม่ดาชอบมักแค่นี้พี่น้องแนวอื่นก็บ่ปานใด เดี๋ยวไปเรื่องกิน หอมอีเลย หอมจนหนามันหยาบๆพี่น้อง
เราจะกินขนมจีนเหรอ
กินเยอะๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อพี่น้องบอกพี่น้องสิ
แม่ครับ อันนี้เป็นอะไรฮะ
หอยครับ
หอย
หอยหอยหอย
หอยกินได้ไหม
กินได้ครับ
มันไม่กัดเหรอ
ไม่กัด
มันตายแล้วเหรอ
มันตายแล้วครับ
โอ้ย
กินเลยค่ะ กินได้
แดะ
มาให้แม่กินนะ
ไม่ได้จะเอานิดนึง
ลองก่อน อร่อยไหมบอกพี่น้องสิคะ
อะไรครับ มันตายแล้วเหรอ มันอยู่โมเร
โอ้ยมันเผ็ดจนฮ้อน โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่ไอ้ดา
หอย
ฮ้อนบ่ บ่แม่นหอย
ฮ้อนแต่ว่าเวลาฮ้อนก็ได้ชอบโพด
ชอบฮ้อน บอกพี่น้องสิล่ะ พี่น้องครับ
อืม
อร่อยไหม ซดกิน
ครับ
เอานี่ซดหน่อย ทำหน่อย
วันนี้
เผ็ดแท้น้อเนาะ ตำเผ็ดเกินไปป่ะมื้อนี้
หอยมันกูด
หืม โอเค
หอยมัน โยบรี
มันอร่อย
มันอร่อยเยอะมาก
หอยมันอร่อยเยอะมาก
หอย
อะไรนะ
หอย
หอยใช่ มันเราเด่นพี่น้องเหี่ยออกตลอดเลย ห่อนหลายจนเพลียจนเมีย กินดีๆอย่าทำอย่างนั้นค่ะ สดเลยลูก พี่น้องเลย โอ้ยตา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 ยฮ้อน พากันไปย่างตากแดดเถอะไว้พากันแดดปื้อๆพี่น้อง แดดแห้งกะโพด
หูหมู
ปลาหมึกเผ็ด
อันนี้เป็นหูหมู ใช่ไหม
กินเลยค่ะ
ที่ไอดาพูดไม่ถูกนะ Ach ja. พี่น้องครับไอด้าอิ่มแล้วครับ
อ่ะอิ่มแล้วก็ลาพี่น้องเลยลูก
พี่น้องครับ อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คุณครับ
แค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อห่อนทั้งห่อนทั้งเผ็ด มาทักทายกันพี่น้อง
คุณครับ อยู่กันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าเพิ่งลืมกันเด้อแม่ไอดากำลังยุ่งยากกำลังจะสิย้ายบ้าน จะไปอยู่ไหนมาบอกพี่น้องสิคะ
จะไปบ้านใหม่
มาตรงนี้
แล้วครับพี่น้องครับ
จะไปอยู่ที่ไหนคะ
จะไปบ้านเราใหม่ครับ
ครับบ้านใหม่